โอเคนะครับ ก็มารีวิวกันดั้มกันบ้างคราวก่อนรีวิวไป fail คลิปนี้ก็รีวิว rx-78 ไม่มีหน้ากล่อง คือกันดั้มในตำนาน ก็ดูที่ detail ก็มีรูอยู่ตรงนี้ รูใส่โล่ เอ้ย พูดถึงโล่ลืมหยิบโล่ อุ้ยลืม ไหนไหนนี่ไง อุ้ย พูดถึงโล่แล้วลืมหยิบโล่มา เนี่ยโล่เดี๋ยวค่อยดู เนี่ยก็มีรูสองข้างนะตรงนี้ก็มีรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรไม่รู้วอคอนนะครับมีเก็บรายละเอียดดีมาก ก็เนี่ยเก็บรายละเอียดดีสุดๆไอเหลืองๆนี่ไม่ต้อง <laughs> ของถ้าซื้อมาคงไม่มีหรอกเพราะผมเอาไปขูดกับเพลงบ้านนี่พูดอย่างนี้มาเอาไปขูดเนี่ยก็เก็บรายละเอียดดีมากนะครับก็อันนี้ถอดครึ่งตัวแล้วไม่มีคอไฟเตอร์มาให้นะ ถ้ามีมาให้นี้จะดีมาก โอเคดูที่ articulation เอ้ยดูที่ accessory ให้มาคือมือแบสองมือเอฟเฟกต์ดาบเลเซอร์ซึ่งมันมีสองอันในหยิบอันเดียวแล้วก็โล่แล้วก็มือพร้อมปืนอันนี้มือถือปืนเฉพาะนะโอเคแล้วก็ดูที่ articulation ก็หมุนแขนได้360 360โอเคแขนได้สุดเท่านี้เงยหน้าได้เท่านี้ก้มได้เท่านี้ตัวหมุนได้360แต่มันติดเนี่ยหมุนได้หัวสันซ้ายหันขวาหมุนได้360ขาไปหน้าได้สุดเท่านี้ไปหลังได้สุดเท่านี้งอเข่าได้เท่านี้คืออันนี้รุ่นใหม่นะฉลองครบรอบ35 ปีนี่ก็ articulation ก็ประมาณนี้ก็วิธีการใส่โล่ใส่ปืนใส่โล่ก็เสียบตรงๆเนี่ยเสียบอย่างนี้เลยแต่โล่แต่ปืนต้องถอดมือนี้ออกครับอันนี้มือถือดาบแล้วก็เอาปืนมาเสียบเอ้ยเนี่ยโอ้ยตกตกตกกล้องตกกล้องตกนี่เอ้ยเสร็จแล้วเอ้ยเอ้ยโทษนะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอ๋อ articulation อีกอย่างหนึ่งคือมันขึ้นแขนมันขึ้นได้สุดเท่านี้ โอ้ 1 ทุ่มแล้ว ติดดาบอะ นะครับ ดึงออกมาได้ นะครับ ก็จะมีรูให้เสียบเอฟเฟกต์ ก็ไอตัวนี้ทำ Final Shot ได้นะ คือที่หัวมันหายกับแขนมันหายอะ ที่มันหันปืนข้างบนอะ แล้วก็ตู้มอะ โกขันเลย โกขันอะ แขนละลาย ขาละลาย เหลือตัว เหลือเอวตัว แล้วก็ขาข้างเดียว อุ้ย โอ้ หัวก็ไม่เหลือ เหลือดาบอันนึงด้วย โอ้โห ไม่รู้มันจะเพื่ออะไร ก็ ผมก็ไม่ได้เก็บอะไรมากนะ ยังมีเดือยออกมาอยู่เลย เนี่ย เอ๊ะ เนี่ย ยังมีออกมาอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ผมตัดไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ ก็มันจะมีการ acting ท่าแบบเอาปืนขึ้นฟ้า เอาปืนขึ้นฟ้าเหมือนในการ์ตูนอะ แบบเวอร์ชั่นมีหัวกับมีแขนอะ เนี่ย ข้างกล่องมันไม่มาอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมจะตั้งโชว์แบบ Final Shot ผมจะดึงออก ว้าย โคตร นั่นนึงครับ ถ้าจะทำให้มันตั้งท่า ผมไปดึงหัวออก วิธีทำให้ตั้งท่าเท่ๆ ดึงโพลีแคปออกมาด้วย อันนี้ครับ ที่ติดคอ แล้วก็ไปเสียบที่หัว เอาไปตั้งครับ เนี่ย แล้วก็ดึงดาบออกก่อนหนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็ดึงแขนออก เนี่ยครับ ก็จะได้ของตัว Final Shot แล้ว ตัว Final Shot ไม่มีนี่ เนี่ยครับ ก็จะได้ตัวของ Final Shot ความจริงแล้วน่าจะพ่นสเปรย์เคลือบด้านด้วยนะ ตัว Final Shot ปัง <laughs> เนี่ย ตัว Final Shot เนี่ย ตอนเป็น Final Shot เนี่ย ให้มัน ตอนเป็น โอ้ย ตอนเป็น Final Shot ดูแล้ว มันสวยอะ ตอนเป็นตัวธรรมดาอีกอะ ดูดิ มันสวยกว่าอีกอะ แล้วก็การ acting ท่าครับ แนะนำให้ acting แบบนี้ครับ ให้แบบนี้ครับ ตอนนี้ไม่มีหัว เนี่ย ก็จุดขยับผมก็พูดไปแล้ว โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะสอนเล่นเกมกันดั้มนะครับ บ๊ายบาย